เช่นเดิมนะคะ วันพฤหัสบดี ที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้าเมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระกี่รูปคุณลุงจำได้ไหม
ใส่ใส่บาตรพระสามรูป
สามรูป
ถวายภัตตาหารสามรูป
สามรูป
รวมเป็นหก
วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงทำบุญ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดหกรูปนะคะ ใส่บาตรนั่นได้วัดบ้านค่ายหมดเลยนะ ทั้งสามรูป แล้วก็ วันนี้ไม่ให้เห็น เห็นหน้าเห็นตาหรอก เราอยากให้เห็นท้องฟ้า ท้องฟ้าที่งดงาม ลมหนาว เมื่อเช้าลมหนาว มาแล้วนะ คุณลุงบอกว่าวันนี้อากาศดี เมื่อตอนเช้าอ่ะนะ ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เนี่ยมันก็โอ้ย ป้าตาชอบมากเลยอากาศเย็นๆเนี่ย วันนี้เป็นวันพฤหัส จะเห็นสัญลักษณ์ของเสื้อของคุณลุงแดง จะเป็นสีส้ม ส่วนป้าตาก็พยายามเลือกโทนสีที่ให้มันออก
ส้มๆแสบ
สี ส้มๆซะหน่อย ปกติแล้วป้าตาจะไม่ใส่สีเสื้อผ้าสีเลยนะ หลายปีมาเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ย ไม่เคยอยากใส่สีใดๆเลย มันมีชีวิตที่รู้สึกว่า สีดำเนี่ยมันทำให้เราเข้มแข็ง แล้วพอเราเริ่มไปวัดเราก็มีสีอ่อนขึ้นมาคือสีขาว เราก็เลยถามมีคนถามว่าทำไมใส่สีขาวดำ เราก็ไว้ไว้ทุกข์ ในทุกๆวันเนี่ย ไว้ทุกข์ไว้ก่อน ก็เหมือนกับคำว่า เราไม่เคยคิดหรอกว่าพรุ่งนี้เราจะจะดีหรือไม่ดีถูกไหมคุณลุงแดง เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ อย่าไปคิดถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วก็ไม่คิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว เราทำวันนี้ปัจจุบันเนี่ยดีที่สุด นั่นแหละ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวไปทาง บึงต้นชันนะคะ ใช้เส้นทางชักกอไผ่บึงต้นชัน เอ่อเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ย คือหน้าตาของคุณลุงแดงแล้วก็ป้าตา วันนี้ ที่ป้าตาไม่ให้ใครเห็นหน้าเพราะว่าเดี๋ยวป้าตาจะทานข้าว วันนี้ป้าตา เอาข้าวมาทานในรถ เอาแบบเอาปินโตเลยแหละ เดี๋ยวดูถนน วันนี้ป้าตาก็มี แกงส้มเหลือ ก้นหม้อ ที่ทำถวายพระ แล้วก็มีไข่พะโล้เหลือก้นหม้อมา อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็จะได้มื้อหนึ่ง สองมื้อนะ เมื่อเช้าก็ลองท้องไปหน่อยไง แล้วก็เหลือมาก็เลยได้มื้อกลางวันอีกมื้อหนึ่ง ของคุณลุงแดงวันนี้มีอะไรคะ
ผัดกะเพราปลา
กะเพราปลา แล้วก็ผลไม้
ผลไม้ อิ่มแล้วพอ
เนี่ย คือการทานข้าวนอกบ้านของเราสองคนนะ เรามีความสุขดีนะคะ วันนี้ขอให้ ขอให้คุณลุงแดงโชคดี ขอให้ทุกท่านโชคดี ถ้าเรามองความ ความไม่มีเนี่ย ไม่มีเท่าคนอื่นเนี่ย แต่มีสำหรับเราน่ะ คุณว่าเรามีความสุขไหม
นี่
แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบว่า เรามีน้อยกว่าคนอื่นเนี่ย เราอ่ะจะทุกข์ เดี๋ยวนะคะขยับมาให้ป้าตาดูข้างหน้าหน่อย ซ้ายคุณว่า เอาละค่ะ ซ้ายของหนูว่าง เลย อันนี้วัดบึงต้นฉัตร สามารถเข้าไป ขอก้าวข้าวก้นบาทพระทานได้เลยนะเนี่ย พระท่านเมตตา ถนนสายนี้ทั้งถนนน่ะ วัดแถวนี้ทั้งวัดน่ะ เมตตาเส้นทางบุญ ตลอด ขอข้าวก้นบาท วัดหลวงปู่ ผ่านวัดหลวงปู่เปลวแล้ว สาธุ เมื่อก่อนน่ะ ป้าตาน่ะ เป็นคนที่ไม่เคยอยากให้ชีวิตของเราอ่ะ ติดค้างใครเลย ใช่ไหม เหมือนอย่างที่พ่อนิดเคยบอกอ่ะ ถ้าเราไม่มีเงินช่วยงาน บุญหรืองานใครนะลูก ให้ ให้เรา เอาแรงไปช่วย เหมือนเราอ่ะสมัยก่อนนะเรากินข้าววัด เราก็ขวาดลานวัด ถอนหญ้า ไม่เคยติดค้าง ใครใดๆทั้งสิ้น นี่คือนิสัย นี่คือนิสัยของเรา ของเราไหม ของคุณด้วยไหม
มา
เราไม่เคย อะไรที่เราช่วยได้เป็นการตอบแทน
ก็พอได้ อ่า
เราก็ตอบแทนบุญคุณให้ ป้าตาทานอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็นี่ ถนนทุกที่ที่เราเห็นว่ามันสวยงามเนี่ย ก่อนที่มันจะสวยงามแบบเนี้ย มันเป็น ความลำบากยากเย็นนะ กว่าสมัยก่อนจำได้เลยจำได้ไหม
เออใช่มาจะวิ่งสองรถอะ
เพราะป้าตาเคยคุณลุงแดงกับป้าตาเคยใช้ถนนเส้นนี้มาก่อน
บรรทุกสับปะรดเลยมาลงเนินอ่ะโอ้
ตอนที่คุณลุงแดงทำไร่สับปะรด
ที่
ร้อยไร่ที่กระเฉดเนี่ย
ร้อยไร่ที่
เนี่ยวิ่งสายเนี้ย ลำบากมากเลย เป็นดินแดง
ทางลง ลัง
เป็นดินลูกรัง
ขึ้นเขา
เวลาฝนตกแล้ว โอ้ น่ากลัวมาก แล้วลงจากเขาหลวงเตี่ยนะนะ
โอ้โห
คุณลุงแดงขับรถหกล้อนะคะ ขนสับปะรดลงมา นั่นน่ะ ไม่ได้มีความสวยหรูแบบตอนนี้ที่เท่าที่เราเห็นน่ะ
นี่อะไรยาง
เดี๋ยวนี้ลาดยาง เต็มไปหมด สาธุ เนี่ยเขาหลวงเตี่ยเนี่ย
วัดมีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้ใบอนุญาต
อืม แต่เมื่อตอนเย็นที่บ้านเรามีฝนอยู่หน่อยไม่ใช่เหรอ
มีนิดหน่อยๆโอ้ฟ้าร้องด้วย
มี เออมีฝนปราปรายนะคะ
รีบเข้าบ้านเลยนะ
อืม เมื่อเย็นนะคุณลุงแดงอ่ะ รีบโดนฝนมาโดนหน่อยใช่ไหม
อ่า
หัวค่ำใช่ไหมหัวค่ำ
ประมาณสักห้าโมง
เย็นแหละ โดนฝนมีฝน พอได้วิ่งอ่ะ เมื่อวานว่าจะกลับกันทาง ทางใหม่ เส้นทางใหม่ ผลปรากฏว่า
มาเปิด Google
เปิด Google มันพากลับมาทางเนี้ย เดี๋ยววันนี้คุณลุงแดงบอก เดี๋ยววันนี้คุณลุงแดงจะ จะพาเข้าทางนั้น จะอยากจะรู้ว่ามันไปออกตรงไหน แค่นั้นแหละค่ะ
จบใส่
กำลัง ขึ้นเขา พอขึ้นเขาเสร็จแล้วก็จะ ลงเขา จริงๆแล้วนะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ย เหมือนที่เราบอกว่าศีลทานภาวนาเนี่ย เป็นรากฐานของ คนดีเลยนะ มีศีลมีทานมีภาวนา ยุ่งเรื่องชาวบ้านให้น้อยลง ยุ่งกับตัวเองให้มากขึ้น แค่นี้แหละ ในชีวิตของคนเรา ในชีวิตของเราสองคนตายาย เราก็ไม่เคยคิดนะคะว่าในบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ย เรา จะปลีกวิเวกได้นะ ใช่ไหมคุณลุงแดง ว่าเราจะอยู่กันสองคนได้ เมื่อก่อนเราก็เคยคิดว่าเออ เราชอบ สร้างครอบครัว ที่เป็นครอบครัวใหญ่อะนะ แต่ผลปรากฏแล้วยิ่งครอบครัวใหญ่เท่าไหร่ ความวุ่นวายก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นน่ะ หลังจากที่อาทรตายอะนะ เราก็มีความรู้สึกเลยว่า เรา ต้องเตรียมตัวแล้ว เพราะว่าอาทรตายตอนอายุ เนี่ยเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยก็จะครบสองปีแล้วนะที่อาทรจากไปเนี่ยอาทรนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตากับยายเห็นสัจธรรมเลยว่าไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมาก เมื่อถึงเวลาเราไม่รู้เลยแหละว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะมีได้ในตอนนี้คือเราต้องเตรียมสะสมเสบียงบุญของเราเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะ ชอบชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดง อันไหนที่มันเป็นสาระก็เอานำไปปฏิบัติตาม อันไหนที่มันไร้สาระก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามป้าตากับคุณลุงแดงด้วย แล้วก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของป้าตากับคุณลุงแดงด้วยนะคะ สินค้าของเราถ้าคุณอุดหนุนเราเท่ากับคุณร่วมบุญกับเราทุกวันสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีได้เพราะมันเป็นเส้นตรง คุณลุงแดงบอกไม่ให้ไม่ให้ประเภทตีโค้งแล้วมาบอกว่าสวัสดีไม่ได้ อันนี้เป็นเส้นตรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ